๋ยตอนไปอยู่ไทยนี่อ่าไม่ได้ส่งงานเลยโอ้ยสบายดีไหมคะอากาศทางนู้นหนาวไหมทางนี้ยังหนาวอยู่เลยมาสวัสดีค่ะพี่อุ๋ยเลยพี่อุ๋ยมาให้กำลังใจ
อ๋อสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่อุ๋ยมาให้กำลังใจโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยไอวันเนี้ยดีหน่อยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ทุกครั้งนะหนักหนักค่ะน้องอุ๋ยไม่อะไรนี่นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ ยขอบคุณค่ะ ไม่ค่ะ
คุยกับพี่อุ๋ยหน่อยลูก
ไม่หนาวแล้วคะอุ่นแล้วค่ะโอ้ยอิจฉาจังเลยที่นี่หนาวที่นี่หนาวอยู่เลยค่ะอยากอุ่นบ้างโอ้หนาวอะเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะที่นี่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเออแต่ว่าวันนี้หนาวมากเลยค่ะ
เรา
ขอบคุณค่ะราคาดีจริงค่ะ
<laughs> กระเป๋าก็ราคาดีงามขอบคุณพี่อุ๋ยที่แนะนำนะคะตอนนี้สนุกมากเลยไม่มีเวลาว่างเลย พี เอ็ม เค ก็ได้ศึกษาไปด้วยใช่ไหมเรียนอ่าเรียนอะไรนะเรียนบัญชีใช่ไหม
อืม
ศึกษาไปด้วยขอบคุณมากเลยแล้วไอ้ตัวที่แบบว่าบางตัวที่มันขายไม่ได้นะคะทางนี้เจ็ดสิบเก้าทางนี้กี่องศาลูก
ห้าห้าสี่สิบอะองศาน่าจะเป็นฟาเรนไฮต์แม่ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์
หนาวนะ ใช่ฟาเรนไฮต์ใช่พี่อุ๋ยก็พูดเป็นฟาเรนไฮต์นั่นแหละลูก
ห้าสิบเก้าฟาเรนไฮต์ค่ะที่นี่ห้าสิบเก้าฟาเรนไฮต์อยากอยากได้อากาศแบบนั้นมากเลยตอนนี้อยากได้อากาศแบบนั้นมากเลยตอนนี้หนาวมาก
<laughs> ที่เท็กซัสไงที่เท็กซัสเริ่มอุ่นแล้วเห็นพี่อุ๋ยเริ่มเปิดสระน้ำแล้ว
หนาวแทนเลยค่ะใช่ค่ะหนาวมากอยากย้ายไปอยู่ที่นั่นเลยหนาว
<laughs> พี่พี่พี่มุกดาเทรนเดียวกับน้องเลยน้องก็ชอบอนิเมะพี่มุกดาก็ชอบอนิเมะ
หนูมีเสื้อนั้นด้วยนะเสื้ออ่าฮูดแต่ว่าตัวใหญ่หน่อยเป็นอ่าเป็นอาคาอ่าบอกน้องเขานะคะที่หนูมีอ่าเป็น Hero Academy ค่ะหนูมี Hero Academy <laughs> หนูมี Hero Academy แล้วก็จุนจุสึค่ะ <laughs> หนูก็ชอบอนิเมะเหมือนกัน
ชอบอนิเมะเหมือนกันเลยไปดูจากไหนนะพี่เอ๋ยไปดูที่อันนั้นเนาะมาเชลนะคะพี่อุ๋ยโรสใช่ไหมโรสก็มีใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเรา
เด็กๆแล้วพ่อค่ะแม่ไม่ค่อยดูเด็กๆแล้วพ่อโอ้โหงั้นหนูก็คุยกันรู้เรื่องเลยค่ะเรื่องอนิเมะแล้วหนูดูค่ะหนูดู
ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปคอมเมนต์คอมเมนต์น้องเรื่อยๆนะที่ที่น้าอุ๋ยโชว์น้อง
ค่ะ ใช่ใช่เห็นแล้วอนิเมะโอเคใช่เห็นแล้วแล้วก็เอ๊ะคุ้นๆอ่ะแล้วก็ดูเหมือนกัน Hero Academy
<laughs> <chuckles> เดี๋ยวถ้าเจอ ถ้าเจอซื้อไปฝากน้องเนาะ ไอ้ที่มีอ่ะ มา มาเชล แล้วก็โรสมันลด แต่ตอนที่เราไปดูที่ อ่า Outlet เนาะ อนิเมะที่คุณแม่ถ่ายวิดีโอไว้น่ะ โอ้โฮ
อืม
ราคาสูงมากเลย
ค่ะ
แล้วน้องก็คงตัวเท่าๆ พี่ เอ็ม เค นี่แหละมั้ง แต่ว่าพี่ เอ็ม เค ใส่ เอ็กซ์ แอล แอล ไซส์ไหนลดก็เหมาหมดเลย
น้องน้องชอบน้องชอบอนิเมะตัวไหนบอกเลยค่ะโปเกมอนค่ะหรือชอบโปเกมอนโอ้โปเกมอนไม่ได้ดูแต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่ารู้จักรู้จักโปเกมอนไม่ได้ดูแต่รู้จัก <chuckles>
<chuckles> นี่นี่ดู ดูพี่เขาถามรู้จัก อ่า พี่หรือน้องรู้จักชินจังไหมครับ รู้จักชินจังไหม
<laughs>
โปรดมากเลย การ์ตูนโปรดมากเลย <chuckles>
เออรู้จักรู้จักรู้จักค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่รู้จักรู้จัก
เออ <chuckles> หนูน่ะโปรดมากเลย
อนิเมะ
ตอนเป็นเด็ก
อนิ อนิเมะอนิเมะล่าสุดยังไม่ได้ดูนะคะชินจังเนี่ยเอ้ย The Movie เนาะ The Movie ยังไม่ได้ดู
<chuckles>
<chuckles> ชินจังชินจังน่ารักชินจังน่ารักตลกด้วยชินจังน่ารัก
<chuckles> นี่ถ้า ถ้าเห็นเนาะ ถ้าเห็นจะได้รู้แล้วจะฝากอะไรน้อง <chuckles>
ทันไหมคะชินจังโอ้ย ทันค่ะแก่ขนาดนี้แล้วทัน <chuckles>
<laughs> แก่ขนาดนี้แล้ว <chuckles> อืม <chuckles> อืม
เดี๋ยวเราอะไรไปด้วยเอาไปนั้นไปด้วย
เดี๋ยว อ่า
นินจาฮาโตริรู้จักค่ะนินจาฮาโตริรู้จัก <chuckles> รู้จักค่ะรู้จัก
<laughs>
นินจาฮาโตริรู้จักค่ะรู้จัก <chuckles>
อื ม
ไปเดี๋ยวไปของเลย
ไปเดี๋ยวไปส่งของกันด้วย อ่า พี่เอ็มเคถือ
ใส่รองเท้าอืม
เอา เอาพี่เอ็มเคใส่หรือยังยังค่ะ
ยังไม่
<chuckles> โอ้ย วันนี้ อ่า ไม่ลืมอะไร เออ นี่ชะ ชอบขี้ลืม ขี้ลืมมากเลยค่ะ อืม ชอบคุยนี่จ้า ตัวนี้ ชอบคุย นี่วันนี้ได้สี่กล่องค่ะ วันนี้ได้สี่กล่องค่ะ อืม ว่าจะได้ให้พี่ลูกปัดมาช่วยซะหน่อยเนี่ย ก็ไม่ผ่านเลยนะคะ เออ นี่อากาศยังแห้งแล้งหนาวลมแรงอยู่เลยค่ะพี่อุ๋ย อืม แห้งแล้งหนาวอยู่เลย แต่บางบ้านนะคะ <chuckles> ปังๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เนาะ ปังๆ พี่อุ๋ยบอกเราปังๆ แล้วก็ไปลงไอ้ที่ว่า เล่าให้ เล่าให้พี่อุ๋ยฟังหรือยัง โอ้พี่มุกดาไปไล่ เอ้ย ไปไล่อีแร้ง พี่มุกดาไปไล่อีแร้ง อ่ะคุณแม่ไม่เห็นเมื่อกี้นี่ อ่ะไล่ไล่ลูกโยนไม้ไปเลย โยนไม้ไปเลย มีนกมีอะไรไปตายตรงนู้นไหม โยน ขยัน โอ้ยขอบคุณมาก ตอนที่ว่าลงขายไม่ได้นะคะ อ่า ตอนที่ว่าบางบางตัวมันไม่ให้ลงขายเนาะอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าให้ฟังนะคะ ปรากฏว่าเราไปขายที่ eBay ที่พี่อุ๋ยแนะนำใช่ไหมลูก โอ้โห ขายได้หมดแล้วนะคะ ไอ้อะ snack อะ snack ขายได้หมดแล้ว
ขายดีมาก
เออ ตัว snack ขายดีมากเลย พื้นที่เยอะจ้ะน้องอุ๋ยห้าสิบไร่ เดี๋ยวพาเด็กๆมาเดินป่าที่นี่เลย
อืม
<laughs> นี่ทางนี้ห้าสิบไร่นะคะ
โอ้ดีไม่ค่อยสวยเลย
อืม เป็นป่าเลย
เช็ดเช็ดกล้องให้หน่อย
เช็ดเข้ามันเช็ดยังไงตรงนี้ล่ะ
อย่าใช้มือเช็ดใช้มือเช็ด
<laughs> อ้าวดีขึ้นเลยเห็นไหม
โอ้โห
<laughs> เออ
กล้องตัวนี้ล่ะกล้องตัวนี้ต้องเช็ดไหมเช็ดอ่ะเช็ดเช็ดดีงามมากค่ะใช่
เออโอ้ยขอบคุณมากค่ะ มาเดินป่ากันที่นี่ได้เลย เหมือนที่พี่อุ๋ยรู้นะคะ ทางนี้จะเป็นอันนั้นเนาะ ทางนี้มันจะเป็นอ่าเป็นธรรมชาติเนาะ เมืองธรรมชาติ เมือง lake เนาะ Mississippi Lake นะคะ Canada Lake มา เดี๋ยวมาตั้งแคมป์กัน
บางทีเขาคืนๆอ่าใช่ใช่ค่ะบางตัวคือมันก็เกิดปัญหาเยอะเหมือนกันค่ะพี่อุ๋ยบางตัวไม่ให้ขายเยอะเหมือนกันก็ต้องถอดออกไปเยอะเหมือนกันค่ะ
<laughs> อืม อืม ได้ถอดออกเยอะเหมือนกัน เนาะเราก็ได้คืน แต่ว่าตอนนี้พี่ เอ็ม เค ก็มีตลาดสำรองที่เอ่อ อเมซอน แล้วก็โชคดีที่ไอ้ตลาดสำรองที่ eBay แล้วมันก็จะมีที่ว่าพี่พี่อุ๋ยบอกว่าเราก็เอามาใช้มาอะไรก็ได้เนาะอืม
เต็มไม้เต็มมือเลย
เต็มไม้เต็มมือครีมอาบน้องอาบน้ำอะไรแบบนี้จ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอืม
แบตเตอรี่แบตต่ำ
อะไรคะอ๋อเครื่องนี้สงสัยมันมีปัญหามั้งอย่างที่แรกเลย
น่าจะแบตเสื่อมแล้วมั้งมัน
ใช่เออ
เดี๋ยวว่างไปเที่ยวหาพี่อุ๋ยนะคะ <laughs>
เอ้ย <laughs>
ใช่
เออ
ใกล้ปิดเทอมแล้ว
อ่า
ลืมปิดปิดปิดเลยปิดเลยจอดตรงนี้ปิดเลย
วัน จ้ะจ้ะอือฮะจะชอบลืมปิดประตูรั้วค่ะ ตลาดดอชอบลืมปิดอือฮึ
เห็นแดดอะไรอย่างนี้หนาวมาก
อืมไม่รู้พี่อุ๋ยกินกาแฟหรือเปล่านะเตรียมมากินกาแฟกันนะคะ
อืม ได้ค่ะได้ค่ะโอเค
<laughs>
เราจะจดราคาไว้เพราะว่าเราจะ
อันเช็คว่าเขาไม่ส่งรายละเอียดมาให้เราก็เพราะว่าต้องถึงอ่าสี่หมื่นก่อนใช่ไหมสี่หมื่น
อ๋อ
อืม
พี่เอ๋ว่าเออเหมือนเป็นสินค้าเสียหายหรือขาดทุนอ๋อ
อุ้ยขอบคุณมากเลยพี่เอ็มเคเออแล้วเราสั่งมาหลายตัวเราส่งคืนไม่ได้พี่เอ็มเคจดคร่าวๆก็ได้มั้งพี่มีแพ็คแพ็คผิดด้วยนะคะพี่อุ๋ยมีแพ็คผิดด้วยก็ได้ประสบการณ์นะลูกเนาะได้เรียกคืนอ่าได้เรียกคืน
แต่ค่าส่งแบบโอ้ย
เสียค่าส่งคืนกลับมาใช่ไหม
ใช่เพราะเห็นไปดู
อ่า